สวัสดีค่ะ มา อันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมเนื้อใส่ตับ เนื้อวัวนะคะ ใส่ตับเนาะ เอาชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้ะ ใส่ตับวัวด้วยนะคะ นี่ อันนี้เรารวนก่อนแล้วเนาะ นี่เราก็รวนก่อนแล้ว เนื้อวัว เนื้อวัว ผักเรานะ ผักเราก็มี น้ำเดือดแล้วเนาะ ใส่ผักไปเลย นี่ผักชีล้อมนะพี่น้อง ผักชีล้อมใส่ไปเลย หอม ชอบ นี่ต้นหอมนะคะ ต้นหอม ใส่ไปเลยจ้ะ นี่ นี่ <laughs> ดูซะ
No.
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยจ้า นี่ผักมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้ เน้นผักค่ะ แกงอ่อมต้องใส่ผักเยอะๆ ถึงจะอร่อยนะคะ นะคะ นะคะ โอ้ มีเนื้อตับรวนไว้นะพี่น้องนะ โอ้ย รวนตับไว้ เพราะถ้าเอาใส่ลงไปเนี่ยนะ มันจะสุกเกินไปแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ <laughs> มีกันนะคะนะ เราก็เลยรวนก่อน รวนไม่ให้มันสุกพอหน่อยๆ นึงไง ไม่ให้มันสุกเหมือนไอ้นั่นมาก โอ้โห ปนมาไต อื้อหือ มา มา นี่ มาเลยจ้า นี่ช่องลูอีสตอรี่นะคะ นี่มะเขือยังเป็นลูกอยู่เลย <laughs> แน่ ผักเราก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่ เนื้อก็ต้องชิ้นใหญ่เวอร์ไว้ก่อน <laughs> ทั้งตับทั้งเนื้อ <laughs> ผักก็เยอะเวอร์ไว้ก่อน เป็นหวัดอีก ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกท่านจ้ะ ถ่ายใกล้ก็ไม่ได้ อายมันขึ้น เสร็จแล้วจ้ะ ผักก็สุกแล้วเนาะ ธรรมดาเราจะไม่ชอบผักสุกมากๆ นะคะพี่น้อง ชอบพอมันสุกนะ พอมันสุก ไม่ให้มันสุกมาก เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ น้ำเดือดปัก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  ดูเนื้อเรา นี่เนื้อนี่ไม่เหนียวนะพี่น้องเด้อ เด้อ มาเด้อ